หนึ่งเดือนเกิดความชอบนะแล้วเกิดการศึกษาหกเดือนเกิดความรักหนึ่งปีเกิดความเข้าใจนะครับสองปีผูกพันสามปีคู่ชีวิตครูว่าจริงไหมครับ no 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 นะครับ นับภาษาอะไรกับ คบกันสามปีคู่ชีวิตนะครับ วันนี้คลิกกลับมามุมนี้ครับนะ ลูกสองคนแล้วยังทิ้งกันเลยครับอยู่กันมาสิบปีแล้วครับเอ้าทำไมไม่ใช่คู่ชีวิตอ่ะใช่ไหมถ้าตั้งคำถามเราจะต้องตั้งคำถามในหลายแง่มุมครับบางคนอยู่มายี่สิบปีครับสิบห้าปีสิบหกปี สิบหกปีแห่งความหลังนะครับ การตีไม่ได้ครับนะความรักนี่มันเป็นสิ่งไม่แน่นอนเพราะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้สมอง reptilian brain ในการดิวไงครับเราใช้สมองส่วนอารมณ์ในการดิวเราไม่ได้ใช้สมองบอสเราไม่ได้ใช้สมองเหตุผลครับเราใช้เราใช้สมองจิ้งจกในการดิว นึกออกไหม เพราะงั้นเนี่ยคบหนึ่งเดือนสามเดือนรักสี่เดือนเริ่มมีสัมพันธ์หนึ่งปีสองปีสามปีไม่เกี่ยวเลยครับบางคู่อยู่มาห้าปีตบกันทีเดียวก็เลิกครับบางคู่อยู่กันมาดีๆไม่เห็นมีอาการเลยนะครับอยู่ๆไปกับมือที่สามบางคู่อยู่กันมาดีๆไม่ได้ทักไม่อะไรเลยครับอยู่ๆมันหายไปไม่บอกด้วยว่าไปไหนไม่บอกว่าทำอะไร วันเวลาไม่สามารถการันตีได้ว่าความรักนี้มันจะเป็นเนื้อคู่เป็นคู่ชีวิตกันหรือไม่สิ่งที่การันตีได้ดีที่สุดคือการทำให้เขารู้สึกอินกับเราในทุกๆวันครับ ทำให้เขาติดหนี้เราทางจิตใต้สำนึกในทุกๆวันครับ สมองเราเนี่ยครับถ้าผ่ากะโหลกมาดูเนี่ยครับมันมีใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมี conscious นะ conscious คือจิตเหนือสำนึก subconscious คือจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกเนี่ยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จิตใต้สำนึกทั้งหมดคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเวลาเราอยากดื่มน้ำนะครับเรานอนลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนเราหิวข้าวต่างๆพวกนี้ครับ มันเกิดมาจาก subconscious คือจิตใต้สำนึกเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตครับ เก็บเงินไม่อยู่ทำงานไม่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จในความรักมาจาก subconscious คือจิตใต้สำนึกมีผลต่อชีวิตของคุณทั้งหมดเลย เพราะงั้นไอ้เรื่องของวันเวลาต่างๆมันไม่การันตีได้ครับมันการันตีไอ้ตอนที่ว่าอยู่ด้วยกันนะครับอยู่กันยังไง นะครับแซ็กกันไหมมีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นประเภทไหมนะกับข้าวกับปลาหม้อหม้อข้องหม้อข้าวถ้วยจานต่างๆดูดีไหมนะครับหรือว่าปล่อยให้มันเป็นหนอนหนอนบินได้นะครับหนอนกลายเป็นดักแด้ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อนะครับโอ้ต่างๆวันเวลาไม่ใช่ตัวการันตีนะครับในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่การันตีได้ดีที่สุดคือการอยู่ด้วยกันแล้วเข้าออกเข้าใจกันแหมจบได้สวยเลยนะ <laughs> ใช่ไหมนะ